ก็
มาเลยจ้าสวัสดีจ้า มาจ้ามามากินข้าวมื้อนี้มื้อนี้ครอบครัวใหญ่แต่ว่ายายบ้านกินยายราคาไล่ของอยู่จ้ะมื้อนี้มีผัดไก่ใส่ฟักทองค่ะ อีกแล้วแล้วก็แกงผักขี้เหล็ก
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทเนาะที่เทียนเนาะเที่ยง
อันนี้ของหวานเอาไว้นี่ มีของหวานนำเด้โอ้ย
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาทแปดสองสิบหกใส่หกทดหนึ่งสิบสองสิบสามใส่ตัวก็ใส่สามทดหนึ่ง
แมงวันแมงวัน ลืมข้าว โอเค เอานี่ละตักโลดบ่เป็นหยังดอก <laughs>
หนึ่งสองสาม
พอหิวแห้งบ่พอ
เออพอแล้วพอแล้ว
ไอ้เจ้าอยากกินหยังกินข้าวเหนียวบ่เจ้ากินข้าวเหนียวมันบ่
ดูลูกคนนี้เลย
สามพันสอง
เออเอานี่ใส่ว่างใส่จานนี่นะ
สามพัน สามร้อยหกสิบสองพันยี่สิบห้าบาท
เหนียวพอก็จะกินข้าวเหนียวน้ำเจ้าล่ะ ให้แม่ก็ไปพ่อกับพ่อใหญ่กินนั่นข้าวเจ้า
สองพัน ยี่สิบห้าบาท
หุงหลายเติบอยู่ได้นี่ แต่ว่างั้น
ห้า
เอาลืมเอาซ้อนให้
หกเจ็ดแปด
จานกับซ้อนอ่ะจาน
สามก็ตัวมา
ยังเลยบิ๊กมาเลย
No.
เนาะโอเค not put more นะ <laughs> เอาเลยลุยเลย
จะขอ
อันนี้เอา ค่าจานนี่ละย่ำสดกินอันนี้
จะมีจะ
นะ
A bit dark, isn't it? I think it's a bit dark now.
ฮะ
Can't see your dad.
สี่ก้อน
It's fine. <laughs> มื้อนี้ตาก็ยายกับอันอันอายมากินข้าวนำเลยจ้ามื้อนี้
น้ำ
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
น้ำหา
Honey, I said I'm not uh, that's not mine now.
Yeah, you
ผัดฟักทอ ง
Yeah, you're not finished.
เป็นวง
It's fine.
แกงขี้เหล็ก
Um, this is what happens when I'm not hungry.
<laughs>
มามา
อืม
มาจะมา
ลูกหลานทุกผู้ทุกคนเด้อเมียงนอกเมียงหน้าอยู่ประเทศใดก็ได้มา
ห้า
เอามาพี่เข่าไหม
ห้า
อันนี้จานเนี่ยตักกินผัก
กินข้าวเด้ อ
หญิงเทียน
จุ๊บแจงเอ้ยจุ๊บแจงมาเด้อกินเพื่อข้าว
อ่ะ เดี๋ยวใจเย็น
ลุงเย้าเอ้ย
อืม
เงียบเหงาหลงลุงเย้าอ่ะผู้เดียว
วันแมงวัน เดี๋ยวเอาเปลี่ยนเปลี่ยนจานเปลี่ยนจานเอาจานเต็มร่องเดี๋ยวตักกินเกียงไปกินเลย
กินข้าวไป
<laughs> ค่ะยายแม่มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินนี่ดิบ้ายายมาแล้วจ้ะ
อันที่อยู่ใส่เนาะอัน
ไล่ของจ้ะไล่ของ
อัน
ตักหลายๆเด้อพ่อปมๆเลยเด้อพัดนะ
เบอร์โทรกับพี่ตู้เบอร์
ปะอือมัน
เบอร์โทรธรรมดา
มัน
เบอร์โทรธรรมดาเว้ยเบอร์โทรไล่เกี่ยงเอาหมดเที่ยงได้บ่
ได้อะ
ได้ยังไงบ้านเฮ็ดใส่ของไว้อย่าก่อนเห็นมันแต่งขี้ไปทา
เดี๋ยวมันก็มาบ่โดนดอกดับบ่โดน
จ้ะ
ไฟฟ้าดับจ้ะฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ไฟฟ้าดับ อันนั้นพ่อใหญ่ว่าเอาไฟฟ้า
ไฟฟ้าดับคือถ่ายวิดีโอได้
เอามันค่ายไปหยัง <laughs> ยังได้พี่โหได้โทรศัพท์มีแบตอยู่ ยายก็ได้
มาเด้อมาเด้
อันนี้ my mom say the electric go off, how can you do video?
อ
<laughs>
กินข้าวกินข้าวนำกันเด้อแซ่บแซ่บแซ่บ
มื้อนี้มีของหวานล้างปากอีหยังนี่
อันนี้ของเจ๊กนี่แหละ
เอาเดี๋ยวมาเอาน้ำเพิ่นอยู่อ่ะ
บ่
เอาเอาได้ยังไงสัน
พี่จอยส่งมาให้เมียมันมันเรียกเขาเลยแบ่งให้
โอ้บังดูจ้ะขนมเทียนอันอันนั้นไอ้
จุดจีน
วันตรุษจีนแม่จ้านะวันตรุษจีนมึงดูยายเดี๋ยวเอามาฝากอันนี้ Chinese New Year. My auntie from Bangkok sent to the um, a he wife and he wife give to my mom some.
Mm-hmm.
Yeah, her wife จักเอินมาจากไหนโอ้ยอย่าอย่าย่อยนะ
อยู่ในตอน
ย่อยใส่แก้ว
อยู่ในตอนโม
เออโอเค มื้อนี้เปากินข้าวเหนียวจ้าแซ่บบ่ป่ะพัดไอ้ตาเพิ่นปวดขาได้จ้าเด้อก็เลยนั่งเด็ดนั่งเหยียดคือจังพะยายพะยายกับปวดขานั่งพื้นบ่ได้จ้าอันโต๊ะมีสองสามโต๊ะแต่ว่าบ่ได้นั่ง เดี๋ยวนั่งพื้นแต่ว่าย่ายถนัดพื้นเด้อย่ายถนัดพื้นอืมอืมอย่างผักขี้เหล็กจ้ะ
น้ำอย่านั่งคน
ของแซ่บเด้อแกงผักขี้เหล็กนี่เป็นยาพร้อมเนาะ
เพื่อนนี่กินแล้วหาเรียก
เอาเลยไร
หาเรียกกินแต่ตอนผักขี้เหล็กเขาใส่หมูบ่ถนัดดอก
กินแล้ว กินแล้วนอนหลับดีดีครับ นี่ในง่วง
ขมดีครับจ้ะขมดีค่ะผักแค่หลายเลยแม่นะผัดเนาะมาจากหลายประแสบเลยกระปมแซ่บปะอันนี้
Bye bye.
แซ่บหลาย
ปืนไว้นั่นติหน่วยร้อยกว่าติ
จ้ะแซ่บปะมันเนาะ
อืม
เก็บไปเบิดละไงก็จะปลูกพี่น้องเจ้าบนหาจมหา
มาเด้อน้องเจ้าเอ้ยกินข้าวน้ำแม่เด้อแซ่บคักจุดกินก็บ่ได้ไปหากันเนาะ
ต้องเก็บผักขาไว้เด็ดมื้อเช้านี่เก็บมื้อเช้าก่อนแดดสิมากับปัก
จะส่งของให้ยุ่งยาวแกบ่คือมัน
บ่ถ้าไปให้เขาอุดรยามใด
อันส่งของให้เพิ่นก็เก็บเพิ่นมาคือหยังนี่ฟักขาเก็บส่งไปน้ำเพิ่นน้ำมันผักของเพิ่นให้เพิ่นนะ
อืมนี่ล่ะอันนี้ pass me the bowl. You can pass me the bowl, please. That stink stink food there.
บ่ได้ปลูกแต่
ตัดผักขาจ้าเห็นบ่
มื้อนั้นซื้อตั้งว่าสองกิโลมื้อต้องมื้อแม่ไป
ยินบ่พี่น้องเยาแม่ว่าพี่น้องเยามักผักขาว่าซั่นว่าเก็บไปให้ในเด้อยามเขาไปอุดรว่าซั่นว่ามึงดูจ้ามึงแป๊วเก็บมื้อเช้านี่ล่ะแห้งเก็บเท่าใดแห้งป่งดีเนาะกับไอ้นี่ You pass me that as well, my love? Sorry. อันเก็บบักพริกกับบักเขียเคียกับอันบักเขือจ้านี่ เก็บอยู่สวนนี่แหละเริ่มได้ผลผลิต เริ่มได้เก็บกินรู้ไหมเทั้งพริกเทั้งบักเขือเทั้งบักเขียเคีย
อืม
เก็บมาไว้กับผักขาเก็บมาไว้แต่ให้ยายเอาไปไอ้ต้มซุปต้มซุปมันไม่ค่อยกินของตึกแล้วแปลว่าได้เล่นยานะจ๊ะ
บ่แม่นบ่เคยกินบ่กินจังซี่สอง
อันย่านสารอันปลูกเองที่ก็สบายใจย่ามกินเอาปล่อยก็บ่กินดีพัดแหมก็ตักให้หน่อยแถว
ชอบอย่าง
ตักให้หลายๆมันจังนัวหลายอยู่ไหมเฮ้ยแต่ไข่อุ่นเบิดซะบ่ได้อุ่นเบิดเด้เดี๋ยวไปเอาอุ่นใส่อีกมันมีอีกอยู่เด้
เออจะนี่เองมาบ่ดักได้นี่ก็ได้
นี่ของบ้านล้างปากน้ำเด้อบวชบักเอื้อผัดกับผัดกับตักใส่ถุงกับบวชบักเอื้อกับตักใส่ถุงแล้วไว้ให้พ่อไปใส่บาตร
นี่ก็ก็แกงผักขี้เหล็กเหลือใส่
อุ้ยเหลือเยอะเขามากเนาะ
ใส่บาทกินหยังก็ใส่นั่น
ไม่เท่ามากเปล่ามากแกงผักขี้เหล็กจ้ะมันขมขมดีดีขมพอดีพอดี You want pudding?
No, thank you. Him?
Him, you finish แล้วเนาะ
Yeah.
เนี่ยสิกินเบิร์ดจานจ้ะ
Four.
กินเบิร์ดจานอยู่ว่าฉันฉันบ่ได้หิวหลายเด้อฉันว่า Orange in the fish. อ่ะ You want try this?
Yeah.
อิ่มอิ่มหลายโดนๆสิกินข้าวยามมื้อเช้าเที่ย
The giveaway is the im.
โดนสิได้กินนั่น โอ้แซ่บไปเที่ยวลาวดอกหนังงัวหนังควายหลายหลายบ่ได้ซื้อมาไว้ไปย่ำนี่ไปไม่ได้ปะดิก็แพงทำเลยไม่เดี๋ยวขางัวขาควายดีประเทศลาว
ว่าไผ่เปียงที่ได้ซื้อแล้วบัดนี้เบิดแล้วไผ่ไผ่ได้ซื้อมาไว้แต่ <coughs> เนี่ย
ไอ้ที่น้ำเรืองก็มีขายที่น้ำแถวนี้ก็มีขายอยู่ว่าแม่นแต่
นี่มันถึงแพงเท่านั้นล่ะ ก็บางเท่านี่เขาขายแพง
ไม่ได้ไปแล้วเด้ อันเปิดไปบูอันนี้ลาว you we can go ลาว now แต่จะ open now เนาะเวียงจันทน์ลาว You know they op they closed it when they COVID.
I wouldn't know. I wouldn't have. I wouldn't have thought so. It's got worse, hasn't it?
อือฮึ ไอ้ว่าพ่อเขาอีกบ่แม่เอาเขาอีกบ่
อืม อืม
กินได้
หลายก็ รอเนาะ
The U K variant is uh,
หืม
spreading around the world.
อืม
ต้องกินขนมเข่งน้ำทางอืม
อืม อืมแซ่บกินโดเดอร์ผัดนะบ่สนได้ผัดนะกินเลยว่ากินเลยอะไรกันหลายอยู่
Unusual to have a power cut, isn't it?
อือฮึ
First one we've had while we've been here.
เออมากับพี่มาตักของหวานกัน
ใช่แจ้งแกงมากิน
ฮะ
ชีวิตอันนี้ดับไปเลย
ยังดับจังไดบ้านน่ะดับบ้านน่ะกินของหวานอยู่นะของหวานล้างปากก่อนแม่เอาบ่
เอาใส่ถ้วยเดียวก็พอมันก็สิกินข้ามสองข้ามนั่น
หืมตัวนี้ก็สู้เลยพ่อใหญ่ซิมขึ้นนี่แซ่บหลายแต่ว่าซิมตอนร้อนเพิ่นว่าจะซิมตอนเย็นเดี๋ยวสิได้กินตอนเย็นๆเพราะว่ากินนั่นข้าวอิ่มบัดนี้อั่นโอ้ยแมงวันเนี่ยสมาหลายแท้
ตักหลายแล้วมันกินบ่เบิดเป็นเงี้ยนอ้า
แขกบ่ได้รับเชิญ
กินอันน้ำกันเนี่ยข่อยบ่ได้กินหลายเด้
แซ่บปะ ว่าแต่บักอือมันมันแสบโลดแล้วเนาะ สุดยอด
อืมอืม
มันคักเนาะพ่อเนาะ
โอ้โอ้
<laughs> ยายยายห่อน เอาจานมาพี่
อ่อน โยนกับความเย็นตลอดนะ
มื้อนี้เหรอบ่ล่มจ้ะ
กระดาษมันก็แบบแบบ เมื่อวันปัจจุบันนอกเลย
อือเขาก็จะเฮ็ดอันใดอันหนึงแล้วเนาะ มื้อนี้ทั้งดับตั้งแต่ ออกจากเขตโนนสะอาดไปดับไปจะว่าฮอดเขาส้นกวาง รถไอ้รถอ้อย รถอ้อยไอ้ไอ้นี่อันเสาไฟเขาก็ต้องดับแล้วเขาจังจะเฮ็ดได้เนาะ แล้วแซ่บเกียงผักขี้เหล็ก แซ่บหลายจ้ะ ตาแซ่บกว่าของหวาน <laughs> มันพอดีเนาะพอเนาะ
อืม
ยังหยันบ่มันอยู่กับที่เหลือหน่อย
อัน
โอเคจ้า
กดเงิน <coughs> กดเงินแล้วอัน
แค่นี้เด้อค่ะเด้ อเดี๋ยวฮอนแห้งจ้ะเดี๋ยวสิขอตัวสิบสามนาทีแล้วล่ะ
ลาให้อยู่ดีสำบายเด้อสุขุสุขคนมีแต่ความสุขความเจริญให้มีสุขมีไส้ร่างกายแข็งแรงการเงินการงานดีเด้อ
จ้า <laughs> อ่าบาย จ้า
Ta-da.